โอ้ย
ท่านผู้อาวุโสโหลเกาจะทำอะไรครับ
เจ้าหนุ่ม หลบข้าทำไมเนี่ยมานี่เลย
ฮะเย้ย
โอ้ย มานี่สิจะหนีไปไหนโอ้ยโอ้ย
เย้ย
ไหนไหนโอ้ยหยุดนะหยุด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 โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยโอ้ย
เย้ย
โอ้ยหยุดนะ เร็วบอกข้ามาว่าทำยังไงให้กลับมาเหมือนเดิมแล้วอีกอย่างเจ้าคิดค้นมันได้ยังไงฮะโอ้ย เวียนโอ้โห หยุดกระชั้นชิดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หน้าไม้จูเก๋อ ตอนนั้นข้าขายให้สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ ดูเหมือนสำนักวิญญาณยุทธจะลอบโจมตีสำนัก จะปล้นหน้าไม้จูเก๋อไปไม่น้อย ด้านในของหน้าไม้จูเก๋อ ข้าทำอุปกรณ์ป้องกันการเขยื้อนไว้แค่มีคนรื้อ ก็จะชนกับกลไกด้านในจะทำให้ตำแหน่งจุดสำคัญเสียหายเพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบข้าเพิ่งดูแบบแปลนท่าน ถึงจะใกล้เคียงกับการออกแบบที่ถูกต้องมากแต่ไม่มีตำแหน่งสำคัญที่สุด มันเป็นแค่กระบอกเปล่า
โอ้ แล้วต้องทำยังไงถึงซ่อมมันได้ล่ะ
ท่านอาวุโสข้าเสียใจด้วยนะครับ ข้าช่วยท่านไม่ได้
ว่าไงนะ ไอ้เจ้าเด็กบ้า เจ้าคงเป็นศิษย์ของไทฐานสินะ ข้าน่ะเป็นประธานสมาคมช่างตีเหล็ก
ท่านอาวุโส ท่านเป็นเทพตีเหล็กหากข้าซ่อมหน้าไม้จูเก๋อต่อหน้าท่านแบบนี้ก็ไร้ความหมายนะสิ ท่านเห็นความลับหมดนี่เนี่ยเป็นความลับของสำนักถัง
สำนักถังอะไรของเจ้าเจ้าหนุ่ม ยิงมากนักนะ เฮ้ยไทฐานเจ้าไม่รู้จักอบรมเลย
เฮ้ยข้าก็ทำอะไรไม่ได้คนนี้ไม่ใช่ลูกศิษย์หลานศิษย์ข้า แต่เป็นเจ้าของสำนักของเราต่างหากข้าก็เข้าร่วมสำนักถังแล้ว
ถึงเป็นหัวหน้าตระกูลจอมพลังไม่ได้เจ้าก็กลับสมาคมสิข้าไม่เคยคิดจะทิ้งเจ้าอยู่แล้วนะ
เฮ้ยพี่ชาย ที่จริง ถ้าหากเจ้าเป็นข้า ก็ต้องเข้าร่วมสำนักถังเหมือนกันถึงหน้าไม้จูเก๋อนี่พลังจะไม่เลวแต่ในสำนักถังของเรา ก็เป็นแค่อาวุธลับธรรมดาธรรมดาเท่านั้น จริงสิ อาวุธทรงพลังนี้พวกเราเรียกว่าอาวุธลับ หากไม่ใช่ศิษย์คนสำคัญของสำนักเราไม่มีทางเผยความลับแน่
โอ้ย
คือ
ไม่เห็นจะยากเลยข้าเข้าร่วมสำนักถังก็จบแล้วฝีมือการหลอมโลหะของข้าจะเป็นศิษย์คนสำคัญคงไม่มีปัญหา ซื่อหลง รีบเข้ามา
อุ้ย อาจารย์
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เจ้า เป็นประธานสมาคมช่างตีเหล็กแล้ว
หา
โอ้ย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 
อาจารย์ ท่านไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม
ท่าทางข้าดูเหมือนล้อเล่นหรือยังไงฮะส่วนของพวกนี้นะก็เก็บไว้ให้ลูกศิษย์ของเจ้าในอนาคตถ้าข้าไม่อยู่สมาคมนี้แล้วพวกเจ้าต้องทำงานร่วมกัน หากจัดการอะไรไม่ได้ก็ส่งคนไปตระกูลจอมพลังไปหาไทฐาน
โอ้ยนี่เป็นพิธีส่งมอบที่ง่ายที่สุดในโลกแล้วมั้งเนี่ย
โลเกา เจ้าคงไม่ล้อเล่นใช่ไหม
ไม่เข้าถ้ำเสือแล้วจะได้ลูกเสือยังไง ข้าจะต้องเข้าสำนักถังให้จนได้ เจ้าหนุ่ม เจ้ากล้ารับไหมล่ะ
กล้า แน่นอนครับ